V O A News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง วี โอ เอ ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิท ร่วมดำเนินรายการวันนี้สำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ จับตาเซเลนสกี้เยือนสหรัฐวันพุธนี้ ปูตินยืนยันสถานการณ์ลำบากที่สุดในดินแดนที่รัสเซียควบรวมจากยูเครนสหรัฐส่ง บี ห้าสิบสอง บินเหนือคาบสมุทรเกาหลีตอบโต้โสมแดงยิงขีปนาวุธ จีนหวั่นโควิดสายพันธุ์ใหม่เสี่ยงระบาดใหญ่หลังผ่อนคลายล็อกดาวน์ รายงานพิเศษจาก วี โอ เอ ไทยชุมชนไทยในอเมริการ่วมพิธีเจริญจิตภาวนาถวายพระพรพระองค์ภา ประเด็นข่าวธุรกิจเข้มข้น Twitter เจอมรสุมอดีตพนักงานร้อยคนรุมฟ้องและข่าวลืออีลอน มัสก์ย่องหา ซี อี โอ ใหม่นะคะ แชมป์โลกกลับบ้านชาวอาร์เจนตินาแห่ต้อนรับสุดยิ่งใหญ่และปิดท้ายกันด้วยซานต้าอเมริกาคิวยังแน่น แม้เงินเฟ้อดันค่าตัวพุ่ง รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่ประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะคะ มีกำหนดที่จะเดินทางเยือนกรุงวอชิงตันนะคะ ที่เพื่อที่จะพบกับประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดนนะคะ ในวันพุธตามรายงานของรอยเตอร์ ซึ่งถือว่าเป็นกำหนดการ ออกนอก การเยือนสหรัฐครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่เหตุการณ์รัสเซียรุกรานยูเครนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ คุณรัตพล แต่อีกด้านหนึ่งในวันอังคารนะคะ ทางประธานาธิบดียูเครนและรัสเซียเองก็ออกมาเรียกขวัญกำลังใจเหล่าทหารของตนนะคะ หลังจากที่ทั้งสองประเทศนั้นสู้รบกันมาถึง สามร้อย วันแล้วนะคะ โดยประธานาธิบดีเซเลนสกี้แห่งยูเครนนั้นเดินทางเยือนบาร์กมุตนะคะ ที่กองทัพยูเครนและรัสเซียปะทะกันอย่างดุเดือดและได้พบกับเหล่าทหารในอาคารที่แสงไฟริบหรี่เมื่อวันอังคาร พร้อมกับยกย่องเหล่าทหารยูเครนผู้กล้าหาญและแข็งแกร่ง โดยที่มีเสียงปืนใหญ่อยู่เบื้องหลังนะคะ ผู้นำยูเครนกล่าวว่าบาร์กมุตนั้นอยู่ห่างจากกรุงเคียฟเมืองหลวงราว หกร้อย กิโลเมตร คือพื้นที่แนวหน้าที่ดุเดือดที่สุด แต่ยังอยู่ในการควบคุมของยูเครนนะคะ พร้อมกับระบุผ่านทางเทเลแกรมด้วยว่าป้อมปราการบาร์กมุตผู้คนของเราผู้ไม่พ่ายแพ้ให้กับศัตรู ผู้มีความกล้าหาญในการพิสูจน์ว่าเราจะยังอยู่และจะไม่ยอมยกสิ่งที่เป็นของเราให้กับผู้ใด ขณะที่ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าผู้นำยูเครนนั้นเดินทางไปเยือนพื้นที่ดังกล่าวได้อย่างไรค่ะคุณรัฐพล
ครับคุณนิติการทางด้านประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียนะครับกล่าวในวันเดียวกันที่มอสโก ในพิธีมอบรางวัลผู้ที่ทางการรัสเซียแต่งตั้งให้ดูแลสี่เขตปกครองในยูเครนที่รัสเซียผนวกเป็นส่วนหนึ่งโดยผิดกฎหมาย โดยเขานั้นยกย่องกองทัพรัสเซียว่าเป็นผู้กล้าหาญที่กำลังต่อสู้รบในยูเครนนะครับผู้นำรัสเซียกล่าวว่าประเทศของเราเผชิญกับความท้าทายและต้องปกป้องอธิปไตยอยู่บ่อยครั้งและว่าครั้งนี้รัสเซียกำลังเผชิญกับความท้าทายเช่นนี้ครั้งหนึ่ง เหล่าทหารเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครทั้งหลายกำลังเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของความกล้าหาญในการต้านทานการสู้ที่แนวหน้านะครับนั่นก็เป็นคำกล่าวของผู้นำรัสเซีย อีกด้านหนึ่งครับทางการอังกฤษได้ประเมินสถานการณ์การสู้รบว่าจะดำเนินต่อไปอย่างไรสำหรับรัสเซียโดยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอังกฤษเบนวอลเลสกล่าวว่าทหารรัสเซียราว หนึ่งแสน คนเสียชีวิตบาดเจ็บหรือว่าถูกละทิ้งนับตั้งแต่เกิดการรุกรานขึ้นแต่ไม่ระบุตัวเลขทหารที่เสียชีวิตที่ชัดเจน ฝั่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอเมริกันระบุว่ามีทหารยูเครนราว หนึ่งแสน นายเสียชีวิตและบาดเจ็บจากสงครามครั้งนี้นะครับ ผ่านพ้นมากว่าสามร้อยวันแล้วนะครับคุณนิติการหลังจากเกิดสงครามและทางกระทรวงกลาโหมอังกฤษก็ทวีตว่ายูเครนนั้นปลดปล่อยดินแดนที่รัสเซียยึดครองได้ไป
ค่ะ
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่รัสเซียยึดครองพื้นที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รวมถึงแคว้นดอนบาสและไครเมียในยูเครนนะครับ
ค่ะทางฝั่งประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินกล่าวในวันอังคารด้วยนะคะว่าสถานการณ์ในสี่เขตปกครองของยูเครนที่รัสเซียพยายามควบรวมเป็นส่วนหนึ่งนั้นยากลำบากที่สุดนะคะโดยผู้นำรัสเซียกล่าวต่อสมาชิกหน่วยงานด้านความมั่นคงเมื่อวันอังคารว่าประชาชนในเขตปกครองดอนเนสและลูฮันส์ทางภาคตะวันออกของยูเครนรวมทั้งเขตปกครองเคอร์ซอนและซาปอริเซียทางภาคใต้ซึ่งถือเป็นพลเมืองรัสเซียนั้นต้องการพึ่งพาการปกป้องจากรัสเซียนะคะปูตินอ้างการควบรวมทั้งสี่เขตปกครองดังกล่าวเมื่อเดือนกันยายนแต่ถูกปฏิเสธจากประชาคมโลกและรัสเซียยังคงไม่สามารถครอบครองดินแดนทั้งสี่แห่งอย่างเบ็ดเสร็จได้จนถึงตอนนี้นะคะในวันอังคารทางผู้นำรัสเซียขอให้สำนักงานความมั่นคงสูงสุดของรัสเซียหรือ เอฟ เอส บี เพิ่มการตรวจตราภายในประเทศนะคะและตามพรมแดนที่ติดกับยูเครนเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทั้งจากศัตรูภายนอกและผู้แปรพักตร์ในประเทศคำกล่าวของผู้นำรัสเซียนั้นมีขึ้นหลังจากที่เขาเพิ่งกลับจากการเยือนเบลารุสนะคะและกล่าวยกย่องความร่วมมือของทั้งสองประเทศซึ่งนำไปสู่ความกังวลในยูเครนว่ารัสเซียอาจกำลังวางแผนร่วมมือกับเบลารุสเพื่อส่งทหารเข้าไปในยูเครนรอบใหม่นะคะคุณรัตพลไปกันที่เรื่องราวทางด้านการทหารในในฝากฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะคุณรัตพล
ครับทางด้านสหรัฐนะครับก็ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง นะครับที่สามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้แล้วก็เครื่องบินไอพ่น เอฟ ยี่สิบสอง บินเหนือน่านฟ้าใกล้กับเกาหลีใต้ในวันอังคารโดยมีเครื่องบินรบไอพ่นของเกาหลีใต้ เอฟ สามสิบห้า เอ และ เอฟ สิบห้า เค เข้าร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะครับกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้เปิดเผยว่าเครื่องบินของสหรัฐและเกาหลีใต้ร่วมซ้อมปฏิบัติการทางทหารที่เรียกว่าการขยายการป้องปรามต่อเกาหลีเหนือ ซึ่งจัดขึ้นในเขตแสดงตนเพื่อการป้องกันตนเองทางอากาศของเกาหลีใต้ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะเจจูนะครับถือเป็นการแสดงแสนยานุภาพทางทหารครั้งล่าสุดของพันธมิตรสองประเทศนี้เพื่อตอบโต้ท่าทีคุกคามและการทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือที่มีมาแล้วหลายครั้งนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับเจ้าหน้าที่ทหารของสหรัฐและเกาหลีใต้นั้นบรรลุความตกลงเพิ่มศักยภาพของสหรัฐในการร่วมปกป้องด้านความปลอดภัยต่อเกาหลีใต้รวมถึงการเพิ่มปฏิบัติการซ้อมรบร่วม และประจำยุทธประจำยุทโธปกรณ์ด้านยุทธศาสตร์ของสหรัฐในเกาหลีใต้รวมไปถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดพิสัยไกลและเรือบรรทุกเครื่องบินครับ
ค่ะในแถลงการเมื่อวันอังคารนะคะคุณรัตพลกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ระบุถึงความตกลงดังกล่าวว่าสหรัฐและเกาหลีใต้จะยังคงเพิ่มปฏิบัติการทางทหารร่วมกันเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามด้านนิวเคลียร์และขีปนาวุธจากเกาหลีเหนือนะคะเมื่อต้นสัปดาห์นี้ค่ะเกาหลีเหนือเพิ่งจะทดสอบขีปนาวุธวิถีโค้งพิสัยกลางสองลูกซึ่งระบุว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทดสอบขั้นสุดท้ายครั้งสำคัญซึ่งจะทำให้กรุงเปียงยางนั้นสามารถส่งดาวเทียมสอดแนมดวงแรกขึ้นไปโคจรรอบโลกได้ในเร็ววันนี้นะคะ สื่อทางการเกาหลีเหนือยังได้เผยแพร่รูปภาพประกอบรายงานการทดสอบขีปนาวุธดังกล่าวแสดงให้เห็นภาพขาวดำความละเอียดต่ำของกรุงโซลและเมืองอินชอนในเกาหลีใต้พร้อมกับระบุว่าเป็นภาพถ่ายจากดาวเทียมที่ถูกนำมาใช้ในการทดสอบครั้งนี้นะคะสื่อแห่งนี้ยังระบุด้วยว่าการทดสอบที่เกิดขึ้นนั้นมีจุดประสงค์ที่จะประเมินความสามารถของการถ่ายภาพด้วยดาวเทียมและระบบส่งถ่ายข้อมูลและระบบควบคุมภาคพื้นดินด้วยและว่าการเตรียมการสำหรับดาวเทียมสอดแนมนั้นจะเสร็จสมบูรณ์ภายในเดือนเมษายนของปีหน้านะคะคุณรัตพลคะ
ครับด้านนักวิจัยอาวุโสจาก James Martin Center for Non-Proliferation Studies Dave Schmeller ในกรุงกล่าวที่กรุงวอชิงตันนะครับโดยให้ความเห็นว่าความละเอียดของภาพถ่ายดาวเทียมดังกล่าวนั้นต่ำกว่าภาพถ่ายดาวเทียมเชิงพาณิชย์ที่มีอยู่ทั่วๆไปแต่นี่ก็เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าเกาหลีเหนือนั้นกำลังดำเนินโครงการพัฒนาในด้านนี้อยู่แน่ๆนะครับ ในวันอังคารครับคิมโยจองเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเกาหลีเหนือและน้องสาวของผู้นำสูงสุดคิมจองอึนก็ได้เผยแพร่บทบรรณาธิการที่กล่าวโจมตีนักวิเคราะห์เกาหลีใต้ที่ตั้งคำถามถึงความก้าวหน้าของโครงการดาวเทียมสอดแนมของเกาหลีเหนือ เธอเปรียบเทียบคุณนิติการ
ค่ะ
ว่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารเหล่านั้นเป็นนกกระจอกที่พูดไม่หยุด อันธพาลทางทหารและเป็นผู้เชี่ยวชาญหุ่นเชิดรวมทั้งอ้างว่าเกาหลีเหนือสามารถถ่ายภาพดาวเทียมที่มีความละเอียดสูงได้ทันทีหากต้องการนะครับ เธอกล่าวด้วยว่าเร็วๆนี้เกาหลีเหนือนั้นอาจจะทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลในวิถีโค้งแบบปกติซึ่งต่างจากที่เคยทดสอบมาครั้งก่อนๆที่เป็นวิถีโค้งชันเพื่อหลีกเลี่ยงการบินต่ำผ่านประเทศเพื่อนบ้านนะครับทั้งนี้วิถีโคจรแบบปกตินั้นอาจถือเป็นการยั่วยุมากกว่าเดิมเพราะ อาจมีทิศทางที่มุ่งไปยังดินแดนของสหรัฐโดยตรงและยังอาจเป็นการแสดงให้เห็นว่ากรุงเปียงยางได้พัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งซึ่งรวมถึงการพัฒนาจรวดที่สามารถบรรจุหัวรบนิวเคลียร์โจมตีเป้าหมายระยะไกลได้ด้วยครับ
ค่ะขยับไปที่ศรีลังกานะคะกองทัพเรือสามารถช่วยเหลือชาวมุสลิมโรฮิงญาจากเมียนมาได้มากกว่าหนึ่งร้อยสี่ชีวิตบนเรือที่ลอยคว้างอยู่กลางทะเลนอกชายฝั่งมหาสมุทรอินเดียเมื่อวันจันทร์นะคะตามการเปิดเผยของโฆษกกองทัพเรือศรีลังกาที่ระบุว่ามีพลเมืองเมียนมาหนึ่งร้อยสี่คนบนเรือลำเล็กซึ่งเชื่อว่าเดินทางมาจากเมียนมาและมุ่งหน้าไปยังอินโดนีเซียแต่ประสบปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องนะคะขณะที่กำลังเกิดคลื่นลมแรงจนทำให้ลอยโดยไร้จุดหมายนะคะและทางศรีลังกาเปิดเผยด้วยนะคะว่ามีสตรีสามสิบเก้าคนและเด็กยี่สิบสามคนบนเรือ และมีชายวัยแปดสิบปีหนึ่งคนสตรีหนึ่งคนและบุตรอีกสองคนที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะป่วยหนักนะคะโดยในแต่ละปีมีชาวโรฮิงญาจำนวนมากที่หลบหนีความรุนแรงในเมียนมาและความยากลำบากในค่ายผู้ลี้ภัยชายแดนบังกลาเทศด้วยการลงเรือไม้เก่าๆเพื่อเดินทางไปยังประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซียนะคะแล้วก็สถานการณ์ก็ยิ่งรุนแรงเพิ่มขึ้นในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนื่องจากเหตุรัฐประหารในเมียนมาและสภาพความเป็นอยู่ตามค่ายผู้ลี้ภัยที่ย่ำแย่ลงไปค่ะคุณรัตพลคะไปอัปเดตสถานการณ์โควิดกันสักหน่อยไหมคะคุณรัตพล
ครับไปเรื่องความกังวลที่ประเทศจีนนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในเมืองใหญ่ทั่วประเทศจีนนั้นกำลังระดม
ค่ะ
การเพิ่มจุดตรวจหาเชื้อโควิดและหาเตียงเสริมสำหรับผู้ป่วยในขณะที่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก ห้า คนในวันอังคารท่ามกลางความกังวลเพิ่มขึ้นต่อสถานการณ์ระบาดในประเทศจีนนะครับเมื่อต้นเดือนนี้จีนนั้นเริ่มผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดอย่างเข้มงวดภายใต้นโยบายโควิดเป็นศูนย์ที่นำมาใช้ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาหลังเกิดการประท้วงในหลายเมืองเนื่องจากความไม่พอใจ ที่ต้องอยู่ภายในภาวะล็อกดาวน์และตรวจเชื้อแบบซ้ำๆนะครับทั้งยังต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาต่อเนื่องอย่างไรก็ตามหลังการผ่อนคลายจำนวนผู้ติดเชื้อในจีนนั้นกลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเพราะประชากรส่วนใหญ่นั้นยังคงไม่มีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติก่อให้เกิดความหวาดกลัวว่าอาจจะมีผู้ล้มป่วยและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นรวมทั้งความกังวลว่าเชื้อไวรัสอาจจะกลายพันธุ์ครับคุณอิทธิการ
ไปดูตัวเลขในวันอังคารกันสักหน่อยนะคะ จีนรายงานผู้ติดเชื้อที่เสียชีวิตนั้นเพิ่มขึ้นอีกห้าราย หลังจากเมื่อวันจันทร์เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายนะคะ ทำให้ตัวเลขเสียชีวิตสะสมจากโควิดในจีนนั้นเพิ่มขึ้นเป็น ห้าพันสองร้อยสี่สิบสอง คน แต่ก็ยังถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ด้านนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์อเล็กซ์คุกนะคะ บอกว่าทุกครั้งที่มีการระบาดใหญ่ในประเทศหนึ่ง สิ่งที่ตามมาก็คือความเสี่ยงในการเกิดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ แต่จีนจำเป็นจะต้องผ่านการระบาดระลอกใหญ่ครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากต้องการจะให้การระบาดของโควิดยุติลง เพื่อในอนาคตจะได้ไม่มีการล็อกดาวน์ที่สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและการเมืองอีกต่อไปนะคะด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวด้วยว่าความเสี่ยงที่เชื้อไวรัสกลายพันธุ์จะระบาดทั่วจีนนั้นถือเป็นภัยคุกคามต่อผู้คนทุกแห่งหนเลยทีเดียวค่ะ
ครับสำหรับเจ้าหน้าที่จีนนะครับซูหวนโปอยู่ที่ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของจีนกล่าวนะครับว่าอาจจะเกิดไวรัสกลายพันธุ์จริงและอาจติดต่อได้ง่ายขึ้นแต่มีโอกาสที่ไวรัสตัวใหม่นี้จะรุนแรงน้อยลงสำหรับผู้ติดเชื้อนะครับ มีสัญญาณชัดเจนนะครับว่าโควิด สิบเก้า กำลังคุกคามระบบสาธารณสุขของจีนที่เปราะบางโดยช่วงที่เมืองต่างๆกำลังขยายระบบการรองรับผู้ป่วยหนักตลอดจนการดูแลรักษาผู้ป่วยและป้องกันติดตามการแพร่เชื้อตามโรงพยาบาลต่างๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เฉิงตูและเหวินโจวต่าง ประกาศเพิ่มคลินิกรักษาผู้ป่วยเล็กน้อยหลายร้อยแห่งนะครับ ขณะเดียวกันการระบาดของโควิดนั้นทำให้ภาคการผลิตของจีนหยุดชะงักลงเพราะพนักงานจำนวนมากนั้นต้องกักตัวอยู่ที่บ้านพักหลังจากมีอาการป่วยและการสำรวจทางเศรษฐกิจชี้นะครับว่าดัชนีความมั่นใจของภาคธุรกิจจีนนั้นลดลงในเดือนธันวาคมลงไปอยู่ที่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบสิบปีและมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจีนในปีนี้จะขยายตัวที่ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำสุดในรอบเกือบห้าสิบปีครับ
ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ ช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจรออยู่ค่ะ รายงานพิเศษจาก วี โอ เอ ไทยวันนี้นะคะ ชาวชุมชนไทยในสหรัฐร่วมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว ซึ่งคุณพินิการตุลาชมของ วี โอ เอ ไทยมีรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
บทสวดในพิธีเจริญพุทธมนต์อันเป็นมงคลตามความเชื่อในศาสนาพุทธที่ชาวไทยในสหรัฐนัดหมายรวมตัวภายในพระอุโบสถวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีในรัฐแมริแลนด์เป็นกรณีพิเศษเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาหรือสมเด็จพระองค์ภาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วชาวไทยในสหรัฐจำนวนไม่น้อยคอยติดตามข่าวสารพระอาการประชวรของพระองค์ภาด้วยความรู้สึกตกใจและกังวลมาตลอดหลายวันที่ผ่านมาปรียาองค์พัฒนาวุฒิคุณและคุณกุหลาบปารกิจชาวไทยในรัฐแมริแลนด์บอกกับ วี โอ เอ ไทยครับ
ตกใจมากเลยค่ะ ไม่นึกไม่ฝันเลย ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง ก็สอบถามเพื่อนๆที่เมืองไทยมาตลอด ติดตามทุกวันเลยค่ะ แล้วก็สวดมนต์ให้ท่านหายเร็วๆทุกวันด้วยค่ะ
ก็ขอให้พระองค์ท่านจงหายวันหายคืนค่ะ แล้วก็ขอพระคุ้มครองท่านค่ะ ขอให้ท่านจงหายจากการประชวรเร็ววันค่ะ ประชาชนที่นี่เอาใจช่วยทุกท่านตลอดค่ะ
ด้านคุณสุมนาสวนสินพงษ์ชาวไทยในรัฐแมริแลนด์ที่เดินทางไปร่วมพิธีรวมทั้งลงนามถวายพระพรบอกว่าเธอเคยมีโอกาสได้รับเสด็จและเข้าเฝ้าสมเด็จพระองค์ภาอย่างใกล้ชิดและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากเมื่อครั้งอาสาสมัครทำงานการกุศลร่วมกับสมาคมแพทย์ไทยในสหรัฐที่เดินทางไปสนับสนุนด้านโครงการด้านการแพทย์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจังหวัดนครพนมเมื่อหลายปีก่อน
ก็คือซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของท่าน ซึ่งท่านมีเมตตามากๆ แล้วก็เป็นกันเองไม่ถือพระองค์ แล้วก็พี่ก็ทราบข่าวจากท่านจากพวกการพระอาการประชวรของท่าน พี่ก็สวดมนต์ให้ท่าน คืนนั้นนอนไม่หลับแล้วก็เครียดมาก แต่ก็ท่องพุทโธพุทโธว่าขอให้ท่านหาย วันนี้ก็มาสวดมนต์ให้ท่าน แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของท่านในอดีตชาติ แล้วก็ขอถ้าปาฏิหาริย์มีจริงขอให้พระองค์ท่าน ทรงหายประชวรโดยเร็ววัน แล้วก็มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เรารักพระองค์ท่านรักจากใจจริง
ด้านนายแพทย์กรีฑาอภิบุญโยภาสชาวไทยในแถบกรุงวอชิงตันเชื่อว่าเป็นโอกาสที่คนไทยในต่างแดนจะได้มารวมตัวเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกในการรำลึกพระมหากรุณาธิคุณถวายพระพรไปถึงเจ้าหญิงอันเป็นที่รักของชาวไทย
ตอนที่ได้ข่าวว่าพระองค์ภาประชวรก็มีความเป็นห่วงอย่างมาก ก็ได้พยายามทุกวิธีทางที่จะภาวนาให้พระองค์ท่านฟื้น แล้วก็เชื่อแน่ว่าพระองค์ท่านเป็น บุคคลที่เข้มแข็ง ได้ มีความสามารถ หลายหลายหลายอย่างนะแล้วท่านก็เป็นคนที่แข็งแรง แล้วทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติแล้วก็เป็นที่รักของ ประชาชนชาวไทย ทั้งใน เมืองไทยและ ทั่ว ในอเมริกาด้วยเท่าที่ผมทราบนะครับก็ขอให้พระองค์ท่าน หายจากอาการประชวร โดยเร็วที่สุดครับ
เช่นเดียวกับนายธานีแสงรัตน์เอกอัครราชทูตไทยณกรุงวอชิงตันที่นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานในสถานเอกอัครราชทูตร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์แสดงความจงรักภักดี ถวายพระพรแด่สมเด็จพระองค์ภาร่วมกับชาวชุมชนไทยครับ
ก็คงมีความรู้สึกอย่างเดียวกันนะครับที่อยากเห็นพระองค์ท่าน ได้ทรงหายประชวร อย่างรวดเร็วนะครับ อยากเห็นพระองค์ท่านได้กลับมา มีชีวิตที่ปกติได้บำเพ็ญประโยชน์นะครับเพื่อประเทศชาติเพื่อคนไทยของเราทุกคนต่อไปนะครับ ในวันนี้ชุมชนไทยนะครับในพื้นที่มลรัฐแมริแลนด์มลรัฐเวอร์จิเนียนะครับแล้วก็กรุงวอชิงตันดีซีนะครับก็ได้รวมตัวกันครับเพื่อ สวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์นะครับบำเพ็ญกุศล เพื่อเป็น กุศลให้ถวายแด่พระองค์ท่านนะครับให้ทรงหายพระประชวร ในเร็ววันครับ
นอกจากชุมชนไทยในเขตกรุงวอชิงตันแล้ว ชาวไทยในหลายเมืองทั่วสหรัฐ โดยเฉพาะที่นครลอสแอนเจลิส ก็ติดตามข่าวสารพระอาการประชวรของพระองค์ภาอย่างใกล้ชิด ขณะที่สถานกงสุลใหญ่ณนครลอสแอนเจลิส เปิดโอกาสให้ชาวไทยได้เดินทางเข้าร่วมลงนามถวายพระพรตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาครับ พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณพินิจการค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยมาอัปเดตเหตุแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียเมื่อวันอังคารนะคะ มีรายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สอง คน และมีสะพานถนนเสียหายรวมถึงประชาชนอีก เจ็ดหมื่นเก้าพัน ครัวเรือนนะคะ ที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันค่ะ
Voice of America, V O A, Washington.
เช็คตลาดหุ้นกันสักหน่อยนะคะ คุณรัตพลวันนี้ดาวโจนส์บวก เก้าสิบสอง จุดที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ จุด NASDAQ บวก หนึ่ง จุดที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จุด เอส แอนด์ พี บวก สี่ จุดนะคะ ที่ สามพันแปดร้อยยี่สิบสอง จุด ราคาทองคำบวก หนึ่งจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์กับอีก เก้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์ คุณรัตพลเราอาจจะแสดงความยินดีกับอาร์เจนตินาอย่างสั้นๆนะเพราะว่าประชาชนเนี่ยมืดฟ้ามัวดินเขาไปเฉลิมฉลองชัยชนะของอาร์เจนตินากันนะคะ
อย่างสั้นๆนี่หมายความว่าเวลาจะหมดใช่ไหมคุณไม่ได้เชียร์ทีมตรงข้ามใช่ไหมอ๋อโอเค
ขณะ ใช่ ไม่ไม่ดิฉันส่งกำลังใจให้เขาอย่างเต็มที่เพราะว่านี่เป็นแชมป์ฟุตบอลโลกสมัยที่สามของอาร์เจนตินาแล้วก็เป็นครั้งแรกในรอบสามสิบหกปีแล้วก็เป็นการปลดล็อกชัยชนะแรกของเมสซี่เขาด้วยนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยก้าวไปยืนในจุดเดียวกับตำนานนักเตะอย่างมาราโดน่าเพื่อนร่วมชาติด้วยเช่นกันแต่อีกเรื่องนึงที่เป็นประเด็นก็คือ
ครับ อืม ครับ
Twitter ใช่ไหม
ครับ Twitter เนี่ยเจออดีตพนักงานร้อยคนนะฟ้องหลังจากสั่งปลดพนักงานครั้งใหญ่ของอีลอน มัสก์นะเจ้าของ Twitter นะครับ ทางทนายของทีมพนักงานเปิดเผยกับรอยเตอร์นะครับว่าได้เดินเรื่องผ่านอนุญาโตตุลาการกับทาง Twitter โดยกล่าวหาว่าบริษัทนั้นมีการเลือกปฏิบัติต่อพนักงานด้านเพศสภาพการทำผิดสัญญาจ้างและการไล่พนักงานที่อยู่ระหว่างการลาป่วยหรือลาคลอดออกจากบริษัทครับ
ค่ะมาส่งท้ายวันนี้นับถอยหลังวันคริสต์มาสกันแล้วนะเราอาจจะมีการประหยัดรัดเข็มขัดกันบ้างแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือปรากฏว่าปีนี้คิวของซานต้าอเมริกายังแน่นอยู่เป็นเพราะอะไรรอติดตามจากคุณธัญพรสุนทรวงศ์ค่ะ
การไปถ่ายรูปกับซานตาคลอสตามห้างสรรพสินค้าในปีนี้ ไม่จำเป็นต้องมีฉากพลาสติกกั้นหรือนั่งถ่ายจากม้านั่งที่อยู่ไกลๆอีกต่อไป เพราะซานตาคลอสที่แสนใจดีในแบบก่อนการเกิดโรคระบาดใหญ่ได้กลับมาแล้ว พร้อมกับปัญหารบกวนจิตใจบางอย่างนะคะ มิช แอลเลน ผู้ก่อตั้งบริษัทจัดส่งซานต้า ไฮเออร์ซานต้า ดอท คอม กล่าวว่าความต้องการจ้างซานต้าไปในเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ เพิ่มขึ้นจากเมื่อปีที่แล้วถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการสูญเสียนักแสดงราว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปกับการเกษียณอายุหรือเสียชีวิตในระหว่างการเกิดโรคระบาดใหญ่ แอลเลนมีฐานข้อมูลซานต้าสำหรับงานหลายพันงานตามสถานที่ต่างๆ เช่นที่ห้างสรรพสินค้าบลูมิงเดลสาขาใหญ่ในนิวยอร์ก โรงแรมในเครือแมริออตหลายแห่งและสถานที่อื่นๆทั่วสหรัฐ ลูกค้าส่วนใหญ่ของแอลเลนให้เด็กๆนั่งบนตักซานตาคลอสได้แล้ว และโควิด สิบเก้า ไม่ได้เป็นอุปสรรคในเรื่องนี้อีกต่อไป แต่ซานต้าก็สามารถเลือกที่จะสวมหน้ากากอนามัยได้ค่ะ คริสแลนทรูป โฆษกของ Cherry Hill Programs บริษัทจัดส่งซานต้ารายใหญ่อีกแห่งหนึ่งกล่าวว่า ทางบริษัทกลับมามียอดจองซานต้า หนึ่งพันสี่ร้อย คนหรือมากกว่านั้น ให้ไปทำงานในห้างสรรพสินค้ากว่า หกร้อย แห่ง และสถานที่อื่นๆในปีนี้เหมือนกับตอนก่อนเกิดโรคระบาดใหญ่นะคะ เธอบอกว่าการที่เธอได้เห็นรอยยิ้มของทุกๆคนตามที่ต่างๆในเทศกาลนี้ โดยที่ไม่มีอะไรมาปิดบังใบหน้าที่สวยงามเหล่านั้น เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมาก และว่าซานต้าของ Cherry Hill ก็เลือกที่จะสวมหน้ากากอนามัยได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างไรก็ตามซานต้าบางคนก็ยังคงรักษาระยะห่างอยู่นะคะ อย่างเช่นที่ห้างเมซี่สาขาใหญ่ที่ Herald Square ในนิวยอร์ก จะไม่มีการนั่งตักซานต้า แต่ซานต้าจะนั่งอยู่หลังโต๊ะของเขานะคะซานต้าบางคนที่อยู่บ้านมาตลอด สอง ปีที่ผ่านมา เพราะกังวลเรื่องสุขภาพได้กลับมารับบทเป็นซานตาคลอสอีกครั้ง แต่แอลเลนก็ต้องพยายามอย่างมากที่จะหานักแสดงหน้าใหม่มาทดแทนคนที่ขาดหายไป นอกจากนี้แล้วปัญหาเรื่องอัตราเงินเฟ้อยังส่งผลกระทบต่อซานต้าเหล่านี้ หลายๆคนอายุมากแล้วมีรายได้คงที่ และต้องเดินทางไกลเพื่อไปสวมชุดสีแดงตามที่ต่างๆ พวกเขาต้องใช้เงินหลายร้อยดอลลาร์ไปกับเครื่องแต่งกายและอุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งแอลเลนกล่าวว่าเรื่องดังกล่าวทำให้ต้องมีการเก็บเงินจากลูกค้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เพราะต้องจ่ายเงินค่าจ้างให้ซานต้าเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยด้วยค่ะ ทั้งนี้มีการจองซานต้าจำนวนมากล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือน และบางคนยังทำงานตลอดทั้งปีด้วยนะคะซานต้าของแอลเลนจะได้รับค่าจ้างตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สำหรับฤดูกาลนี้ ซานต้าสองสามคนบอกกับ เอ พี ว่าพวกเขาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะไม่ได้แสดงเป็นซานต้าเพื่อเงิน แต่ทำไปเพราะใจรักจริงๆ อย่างไรก็ตามทั้งแอลเลนและบริษัทจัดส่งซานต้าแห่งอื่นๆ ต่างต้องพยายามจัดสรรให้กับคำขอเพิ่มเติมมากมายสำหรับซานต้า เช่นความต้องการซานต้าผิวดำ หูหนวกและพูดภาษาสเปนนอกจากนี้แอลเลนยังมีซานต้าที่เป็นผู้หญิงอีกด้วยนะคะ เมลิซา ริการ์ด วัย สี่สิบแปด ปี ซึ่งก้าวเข้ามารับบทเป็นซานต้าในช่วงอายุ ยี่สิบ ต้นๆ เมื่อซานต้าที่จ้างโดยโรงแรมเล็กๆของคุณพ่อเธอล้มป่วยลง โดยเธอบอกว่าจนถึงตอนนี้ เด็กๆและผู้ปกครองยังดูไม่ออกเลยนะคะว่าเธอเป็นผู้หญิง ทั้งนี้ริการ์ดคิดค่าใช้จ่ายในการแสดงเป็นซานต้าประมาณชั่วโมงละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์โดยขึ้นอยู่กับงานและเธอจะบริจาคเงินทั้งหมดให้กับองค์กรการกุศล หลังหักค่าน้ำมันรถของเธอแล้วค่ะ เอริก เอลเลียต และภรรยาของเขาโมอิชา เอลเลียต ซานตาคลอส และมิสซิสคลอส ซึ่งเป็นคนผิวดำ ที่ก้าวสู่อาชีพนี้ในปีนี้หลังจากรับบทบาทเป็นอาสาสมัครครั้งแรกในปี สองพันเจ็ด ทั้งคู่เป็นทหารที่เกษียณอายุราชการแล้วนะคะ และพวกเขามักจะลดราคาค่าจ้างหากไปทำงานเล็กๆ อย่างเช่นการไปเยี่ยมเยียนที่บ้านคนแต่สำหรับลูกค้าอื่นๆ อัตราจ้างจะอยู่ที่ชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ดอลลาร์ พวกเขากล่าวด้วยว่าการเป็นซานต้าผิวสีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และเข้าใจดีว่าตนไม่ใช่ซานต้าสำหรับคนบางคนค่ะ ธัญพรสุนทรวงศ์ วี โอ เอ ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรค่ะ และที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America, Washington.
ดีค่ะ
สวัสดีครับ Voice of America, Washington.
สวัสดีค่ะ คุณรัตพลคุณนีธิกาญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธีร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
รัตน์
ครับ ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับ
ครับใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ให้ดิฉันทำอะไรคะ จะไปซื้อต้นไม้สดเหมือนคุณนีธิกาญ <laughs> ก็เดี๋ยวตอนจบแล้วต้องไปกวาดอะไรเยอะแยะใช่ไหมคะ
เดือดร้อนต้องไปกวาดใช่ไหมคะ
เดือดร้อนต้องไปกวาดใช่ไหมคะ
ต้องให้คุณธีระ
ใช่ใช่
ต้องให้คุณธีระ
แจกของแจกขนม
ตอนนี้ วีโอเอไทย
ของแจกขนมพวกเรานะครับ
พวกเรานะครับ ใกล้ช่วง
ใช่
ใกล้
คริสต์มาสใช่
มาใช่
อัน อันนี้เหมือนคล้ายๆว่าทวงกันล่วงหน้ายังไงไม่รู้
อันอันนี้เหมือนคล้ายๆว่า ทวงกันล่วงหน้ายังไงไม่รู้
ใช่ ดิฉันต้องหาชุด เดี๋ยวเป็นโอกาสอันนี้คือ คือแหมฟังแล้วซานต้ามีทั้งเรื่องที่ต้องเตรียมตัวเรื่องน่ากังวล แล้วก็เรื่องที่น่าดีใจ เรื่องที่น่าดีใจคือได้นั่งใกล้กันใกล้ชิดไม่ต้องทิ้งระยะห่างหรือมองกันแบบกลัวโรคภัยไข้เจ็บแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
บรรยากาศของการไปถ่ายรูปกับซานตาคลอสเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะบรรยากาศของการไปถ่ายรูปกับซานตาคลอสเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็รู้สึกจะเปิด
แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็
ค่ะ
กว้างมากขึ้น เพราะว่าผู้คนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าโอเคสถานการณ์เริ่มผ่อนคลายขึ้นแล้วนะ อยากจะเฉลิมฉลองกิจกรรมหรือว่าเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้แบบที่ใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ว่าก็ยังมีซานต้าอายุมากเนาะในรายงานนี้ที่ที่มีความระมัดระวังตัวอยู่บ้าง
ครับผมไปเห็นมากับตาเลยนะช่วงเอ่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาไปห้างมา
ค่ะ
มีซานต้านะครับแล้วก็เด็กๆเนี่ยต่อแถวยาว ยาวเหยียดเลยอะรอถ่ายรูปกับซานตาคลอสปีนี้เห็นภาพที่คึกคักมากขึ้นครับ
อืม
ใช่คงอัดอั้นแล้วก็แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลแห่งความสุขเพราะเที่ยงที่ผ่านมาก็จะมีเรื่องหลายเรื่องที่ ตรงข้ามกับความสุขนี่นะมีความเครียดมีสงครามมีเงินเฟ้อเงินฝืดมีภาวะที่ต้องประหยัดใช่ไหมคะต้องปลูกผักกินเองอะไรเหล่านี้เป็นต้นตอนนี้น่าจะบรรยากาศดีขึ้นแล้วแม้ว่าภาวะเงินเฟ้อยังต้องจัดการอยู่ วี โอ เอ ไทยเตรียมวางแผนอย่างไรมีวันหยุดตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ทาง หน่วยงานรัฐก็คือหยุดยาวนะฮะเสาร์อาทิตย์จันทร์
ค่ะ
แล้วพอ
ใช่
ปีใหม่ก็คือหยุดอีกสามสิบเอ็ดกับหนึ่งครับก็จริงก็ไม่ได้ไปไหนนะคุณนิติการก็อยู่แถวนี้แหละครับทำงานครับ
ทำงานวนไป ทำไมพูดแล้วดูเศร้าๆ เสียงเครือๆ ยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นบทบาทหน้าที่ของเราที่ต้องนำเสนอข่าวกันต่อไป แต่ว่าเราเองก็ยังหาความสนุก ความสุขจากการทำงานได้อยู่ อย่างเช่นนำเสนอประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับเทศกาลแห่งความสุขแบบนี้ เราก็หยิบมาเล่าให้ฟัง เรียกว่าเติมเต็มความสุข แล้วก็นับถอยหลังส่งท้ายปีกันไปด้วยกันค่ะ
ครับแล้วก็ทางโซเชียลมีเดียของเราก็มีคัดผลงานในรอบปี สองพันยี่สิบสอง นะมาด้วย แฮชแท็ก Best of วี โอ เอ Thai สองพันยี่สิบสอง ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ
ได้ค่ะจะได้ติดตามกันต่อนะคะวันนี้ขอบคุณข่าวจาก วี โอ เอ ตลอดปีที่ผ่านมาด้วยนะคะจนถึงวันนี้ขอบคุณคุณรัฐพลคุณนิติการและทีมงาน